สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้ครับมื้อนี้มากันเต็มโต๊ะเลยครับเนี่ยโอ้ยบ่แม่นผักเขาจังหันจังเพี้ยนเอียงเด้อครับเนี่ย มันก็อยู่ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับเนาะหาเที่ยอยากจัดเลี้ยงหาเที่ยอยากสังสรรค์ในครอบครัวในหมู่เพื่อนฝูงหรือว่าในองค์กรนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมานำเสนอเซตนี้สู่ท่านผู้ชมเบิ่งครับผม ก็ได้อาหารประมาณได้อาหารแบบตามนี้เลยครับนี่คือในราคา สามพัน บาทนะครับเนาะ ซึ่งราคานี้มีอยู่ที่สาขาอุดรธานีสาขาขอนแก่นสาขาร้อยเอ็ดสาขาอุบลนะครับเนาะ แบบนี้เลยได้หน้าตาเหมือนกันแบบนี้ทุกอย่างเลยครับมามาเริ่มครับบังแรกแหกมันเหมือนมาเบิ่งครับว่ามีอหย่างแน่ครับมาเริ่มจากส่วนทางพี่ก่อนเลยครับโอ้เต็มโต๊ะครับ นี่ครับอันนี้เป็นก้อยครับท่านผู้ชม ลาบเนื้อดิบใส่เครื่องในสิเนาะครับเนาะ นี่เลยแล้วก็มีในส่วนของก้อยเสือคั่วครับผม นี่ครับก้อยเสือคั่วก้อยเครื่องในรวมครับ ก้อยเครื่องในรวมอำฮานครับท่านผู้ชมแดงจึงครึ่งเลยทางคุณเป็นย่างเสือห้องไห้นะครับเนาะ ทางนั้นเป็นเอ่อ เรียกว่าอะไรย่างใส่หมูครับผม ฝากกันมานี่ก็สิเป็น ต้ม ขมต้มแซ่บเครื่องในนะครับเนาะ นี่เลยครับ ผักสดผักแก้มมีให้นะครับเนาะอันนี้เป็นในส่วนของต้มตีนงัวซุปเปอร์นะครับเด้อ นี่เลยครับรสชาติเผ็ดๆเปรี้ยวๆครับสดและสดชื่นครับผม ย้ำมาอีกทางนี้ครับ อูเพียครับ อูเพียมากนะครับเด้อ อันนี้เป็น ป่นกบครับนาเทียบ่อยากกินเนื้อนะป่นกบก็มีครับมีผักลวกผักสดมาให้พร้อมในชุดครับ อันนั้นเป็นตีนงัวไต้น้ำครับผมเป็นคือกันกับไก่ไต้น้ำนะครับแต่ว่าตีนงัวไม่เห็ดนะครับเนาะ ฝากกันไปทางนั้นครับผัดจังโก้เสือฮ้องไห้ครับ ยับมาทางนี้เป็นย่างบักไข่หลังงัวครับผมฝากกันมาอีกตรงนี้ก็เป็นย่างนมงัวครับ ยับมาอีกทางนี้ครับ ลาบเป็ดครับท่านผู้ชม ลาบเป็ดโอ้มาเจอกันดีแล้วผักแก้มผักกับทางนี้อีกเนาะ นะครับเขาแถวกลางครับ อันนี้เป็นต้มปลานิ่นครับเนาะต้มยำปลานิ่นต้มแบบบ้านๆนะครับเด้อต้มแบบรสชาติลาวๆเลย โอ้ โซสีไทยเย็นเบิดแล้วเหรอครับ อันนี้เป็นแกงไก่ไส้เสียนครับ ยับมาอีกครับตัวนี้เป็นลาบหมูนะครับเด้อก็จะมีทั้งกระเพาะทั้งใส่ให้พร้อมด้วยครับเด้อในลาบหมูนี่ครับ อันนี้เป็นอ่อม อ่อมไข่หาล้ำครับท่านผู้ชมนี่ครับอ่อมไข่หาล้ำนะครับเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของลาบปลานิ่นครับลาบปลานิ่น แน่นอนครับร้านเฮานี่ครับซอยจุครับ มีเป็นจุรวมมิตรเลยนะครับเด้อมีทุกส่วนทุกสัตว์เลยครับ นี่ครับผักแก้มผักกับ อันนี้ ย่างใส่ขอดครับผม อันนี้เป็นผ้าเนื้อผ้านอกนะครับเนาะผ้าเนื้อ อันนั้นเป็นทอดเป็ดรวมครับผม ทอดเป็ดรวมครับมีหลายส่วนรวมอยู่น้ำกันครับ ทางนี้ก็เป็นในส่วนของข้อหมูย่างครับผมข้อหมูย่าง ยับมาทางนี้ครับเป็น ต้มแซ่บเป็ดนะครับเนาะต้มแซ่บเป็ดเมนูเป็ดก็มีหลายอันนะครับเด้อ อันนี้เป็นอ้อมหนูครับนี่ตอนรับลมหนาว ผู้อยู่ทางไกลเมื่อบ้านได้กินแท้แน่นอนครับอ้อมหนูครับอันนี้เป็นกบทอดสมุนไพรนะครับเนาะ พี่น้องท่านผู้ชมมาก สำหรับเซ็ต สามพัน นี่เป็นหมู่คณะ กินได้เกินสิบคนครับ อาหารมีอยู่ ยี่สิบแปดอย่างนะครับเนาะ คันเขาจะได้หลายอย่างก็ดีเขาก็สั่งพวกเมนูที่มันราคาต่ำเนี่ยคือจังเสียครับ ลาบก้อยจานละแปดสิบบาท ลองเอาไปหาร สามพัน เบิ่งกันเฮาแต่เอาแต่พวกเมนูราคาเนี่ยเฮาสิได้หลายอย่างก็ดี มันสิมีพวกอ่าเมนูแพงที่มันดึงหมู่ครับคืออย่างซอยจุจังซี่ มันก็ร้อยนิดๆร้อยกลางๆ อันนี้ครับพวกเนี่ยร้อยเศร้าต้มตีนจังซี่ครับแล้วก็สิมีซุ่ม อ่าพวกเมนูย่างบางอย่างแปดสิบบางอย่างเก้าสิบ บางอย่างร้อยนึงบางอย่างร้อยกว่าอย่างสิครับพวกนี้เขาก็มาผสมกันให้มันเห็นภาพหลายๆอย่างนะครับว่ามีเมนูอหย่างเนี้ยครับ คันเอาแต่ราคาแปดสิบบาท ได้เกือบ ได้เกือบสี่สิบอย่างครับได้สามสิบกว่าอย่าง ได้หลายกว่านี้อีกนะครับเนาะ ฝากตอนพี่น้องท่านผู้ชมไปครับ สำหรับเซตปาร์ตี้จัดเลี้ยงปีใหม่บ่ต้องไปขึ้นอย่างไรบ่ต้องไปกินเลยแม่นั่นได้เมียนขวดเมียนแก้วเมียนถ้วยเนี่ย มาร้านเลยครับร้าน สิหยุดสาขาอุดรนี่หยุดอุดรขอนแก่นร้อยเอ็ด หยุดหยุดสองมื้อนะครับเนาะหยุดวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งนะครับเนาะอุบลบ่หยุดเลยครับเปิดเลยปีใหม่ก็บ่หยุดครับผม ร่มเกล้าลาดกระบังหยุดวันที่ เอ่อ สามสิบ ถึงวันที่สามนะครับเนาะนี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวบอยซอยถี่ก็เปิดมาแล้วเจ็ดสาขานะครับสาขาเท่ากำลังถ่ายทำอยู่นี่ครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเนาะเดี๋ยวเสียผ้าออกไปเบิ่งเส้นทางการไปการมานะครับว่าไปมาจังไดครับเดี๋ยวเบิ่งข้างนอกครับ นี่แหละครับร้าน สาขาอุดรเฮาซื้อร้านซื้อร้านสิครับซอยถี่คาเฟ่นะครับเนาะเป็นร้านเป็นห้องกระจกแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมมันสีบ่คือร้านลาบหรอกครับมันสิคือร้านกาแฟคือร้านเอียงไปสิครับแต่ว่าร้านเฮามีอาหารแบบครบครันเลยนะครับเด้อนี่ครับอยู่ริมถนน นิตโยหรือว่าถนนอุดรสกลนะครับ เนี่ยทางนี้เป็นทางที่มาจาก อำเภอหนองหานนะครับเนาะสิมุ่งหน้าเขาเมืองครับ นี่ครับที่มีป้ายอยู่ก่อนหอดร้านอยู่ นี่ครับถึงแล้วบ่าวบอยซอยถี่นี่ครับป้ายนี้นะครับเนาะร้านสิอยู่ตรงข้ามกันครับ ปั๊มน้ำมันปตทพอดีครับนี่เขาจะจำง่ายนี่ครับอยู่ซื้อของป้ายเขียวเลยครับเนี่ยป้ายทางหลวงนี่ครับ นี่อยู่ใต้นี่ร้านร้านร้านเขาอยู่ใต้ใต้ป้ายเนี่ยพอดีครับนี่เลย ร้านสิอยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะนะครับมองนั้นเป็นสะพานต่างระดับข้ามแยกบิ๊กซีนะครับเนี่ย ไปบ่ถึงมาบ่ถึงพิมพ์ซื้อร้านค้นหาเลยครับพิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีนะครับเนาะสะดวกสบายครับร้านมีหมองจอดรถหน้าร้านได้ประมาณสิบคันครับ ข้างร้านทางพี่ ได้อีกยี่สิบครับทางร้านทางนี้ได้อีกยี่สิบครับทางหลังพุ่นได้อีกสามสิบครับ เพียบเลยครับสะดวกสบายแน่นอนเดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศในร้านเป็นเวลาปิดร้านแล้วนะครับเนาะเดึกแล้ว ทุ่มกว่าเราจะมายังเหลือลูกค้าอยู่ตัวนึง นี่เลยครับร้านก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งร้านเลยนะครับเนาะ แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับร้านก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้แหละครับ มีโต๊ะอยู่ห้าสิบโต๊ะสามารถรับพี่น้องท่านผู้ชมผู้มาเยี่ยมยามมาใส่บริการได้สามร้อยท่านครับ นี่ครับมาเบิ่งกันเลย การผู้ใดบ่อยากนั่งร่วมกันกับหมู่นะครับเด้อทางคุณครับเป็นห้องแยกเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับเนาะก็บ่มีหยังพิเศษบ่มีคาราโอเกะบ่มีหยังแค่เบิดร้านเป็นห้องแอร์อันนี้ก็เป็นห้องแอร์กันแยกออกไปเป็นส่วนตัวนะครับเนาะ ห้องนี้มีใส่บริการครับผม นี่ครับห้องน้ำห้องท่ามีบริการมามาสีรีวิวห้องน้ำพร้อม ไม่ธรรมดาเลยรีวิวห้องน้ำท่านผู้ชม นี่ครับ ห้องน้ำห้องบักหลายห้องเลยครับมีแม่บ้านคอยดูแลความสะอาดทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับแยกชายแยกหญิง นี่ครับห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงทางพี่ครับ นี่ครับ อุ้ยหุ่นนะลงไปนั่งตีตะหมาดก็ได้ได้หุ่นนะครับ บ้างครับ หุ่นนะ ได้การโอ้คักเลย นี่แหละครับเป็นร้านขายราคาย่อมเย่าแต่ว่าบริการอย่างดีครับผมอาจจะมีสาเนี่ยฮะนั่งเทียพี่น้องท่านผู้ชมมาพร้อมกันหลายๆโต๊ะนะครับเนาะอาจจะมีสาเนี่ยผมเมนูย่างที่เด็ดเลยครับพนักงานเฮาก็ สิค่อยๆทยอยจัดให้ตามคิวนะครับเนาะใจเย็นเด้อใจเย็น ช้าหน่อยอร่อยแน่นอนครับ สิพามาเบิ่งบรรยากาศการทำงานในครัวนะครับเนาะอันนี้เป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับ ทางพี่ก็เป็นห้องครัวเย็นนะครับเฮ็ดพวกลาบก้อยซอยจุของดิบนี่ครับห้องนี้เป็นห้องปิด ห้องปิดนะครับ บ่มีบ่ให้มันมีแมงวีแมงวันฝุ่นควันมลภาวะบ่ให้มีเลยครับ ในห้องปิดอันนี้คือ เลิกแล้วนะครับเราเลิกงานเราเก็บร้านเราก็สิประมาณนี้ครับ นี่เก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ก็สิเฮ็ดเล็กๆน้อยๆพวกก้อยครัวก้อยหยังที่ได้ใส่เตาใส่แก๊สอยู่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเมนูที่ไปถ่ายคลิปมาบางอย่างนี่แหละครับผมนี่แหละครับเก็บมาเมียนพนักงานสังหารต่อ นี่ครับ ครัวทางล่างครับเนาะก็จะเป็นแผนกต้มผัดแกงทอดต่างๆปิ้งย่างอยู่ทางคุณนะครับเป็นจัดผักล้างถ้วยล้างซ้ำก็อยู่ข้างล่างนะครับอยู่โซนข้างล่างเบิดครับผม กสิประมาณนี้ครับสาขาอุดรสาขานี้ก็เป็นสาขาที่สองนะครับพี่น้องท่านผู้ชมส่วนสาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานนะครับเนาะจังหวัดอุดรคือกันครับพิมพ์ซื้อร้านค้นหาได้ว่า ซอยถี่คาเฟ่ ร้านนั้นก็สิเปิดตั้งแต่ สิบโมง สิบเอ็ดโมงจนฮอดสี่ทุ่มนะครับ ก็หยุดมื้อนึงหยุดทุกวันพุธนะครับเนาะส่วนสาขาที่สองเนี่ยเปิดทุกมื้อบ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อสาขาอุดรนี่ครับ สาขาที่สามอยู่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องท่านผู้ชมอยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับเนาะคันเฮามาจากทางบ้านไผ่หรือมาจากทางโซนบขสสามมาจากโคราชมาต่อไปสิมุ่งหน้าเข้าขอนแก่นนะครับเนาะเฮาผ่านหม่องแยกบายพาสตรงเข้ามาทางในเมืองครับบ่ต้องเลี้ยวไปตามบายพาสนะครับเด้อพ้นบายพาสมานิดเดียวครับออกซ้ายเลยครับร้านอยู่ริมคูขนานครับถนนมิตรภาพติดกันกับโชว์รูมซูซูกิตรงข้ามกันกับร้านวัสดุโฮมฮับครับผมคันมาจากทางในเมืองสิออกไปบ้านไผ่ออกมาจากทางมาจากทางไอ้ขอนแก่นสิออกไปบ้านไผ่ไปโคราชนะครับเนาะกันเลย ศูนย์ประชุม ไข่ขอนแก่น เลยอ่าโลตัส เลยอินเด็กมา ร้านบ่าวบอยซอยถี่อยู่ขวามือนะครับเนาะพิมพ์ชื่อร้านค้นหาได้ครับบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นครับเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มร้านก็บักใหญ่เลยครับมองขอนแก่นมีสามโซนนะครับเนาะมีโซนกลางแจ้งมีโซนในร่มแล้วก็มีโซนห้องแอร์ห้องแอร์ก็มีให้กันมีสามโซนเลยครับ ส่วนสาขาที่สี่นะครับเนาะอยู่ลาดกระบังเป็นห้องแอร์ทั้งเบิดครับผม อยู่เคหะร่มเกล้านะครับเนาะติดกันกับปั๊มน้ำมันปตทเยื้องๆกันกับบิ๊กซี่เคหะร่มเกล้านะครับเด้อเคหะร่มเกล้านะครับ พิมพ์ค้นหาใน Google Map ได้ว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังครับเปิด สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มบ่มีวันหยุดคือกันครับผมสาขาที่ ห้าอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสาขานี้เป็นสื่อแฟรนไชส์ไปเปิดนะครับเด้ออยู่ถนนสิงหวัฒน์เลยเส้นทันพิษณุโลกสิออกไปทางสุโขทัยครับอยู่ถนนเดียวกันถนนหน้าเส้นทันนั่นแหละครับเลยเส้นทันมันหนึ่งกิโลครับผม ร้านอยู่ซ้ายมือเปิดให้บริการ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มบ่มีวันหยุดครับผมพิมพ์ชื่อร้านค้นหาใน Google Map ได้ครับพิมพ์ว่าซอยถี่ สาขาพิษณุโลกครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้แฟรนไชส์ไปเปิดร้านไปทำมาค้าขายโทรมาหาบ่าวบ่าวบอยได้โดยตรงครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 นะครับส่วนสาขาที่หกอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ตรงข้ามกันกับศาลากลางหลังไม้อยู่ถนนแจ้งสนิทครับออกจากตัวเมืองอุบล วงเวียนนาตะวันแดงออกมาทาง สิไปจังหวัดยโสสิไปอำเภอเคืองในครับเปิดให้บริการนะสิบโมงจนฮอดสามทุ่มบ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อสาขาอุบลพิมพ์ค้นหาใน Google Map ว่า บ่าวบอยซอยถี่อุบลราชธานีครับร้านอุบลนี่ก็สิเป็นห้องแอร์นะครับเนาะเออลืมลืมบอกถึงร้านพิษณุโลกร้านพิษณุโลกก็สิมีห้องแอร์กับในร่มนะครับเนาะ แล้วก็ร้านอุบลเนี่ยก็สิเป็นห้องแอร์ทั้งเบิดครับ ขนาดร้านของร่มเกล้ากับ อุบลสีซ้ำๆกันนะครับประมาณ สิบสองถึงสิบห้า โต๊ะนะครับเนาะ ประมาณนั้นครับ ส่วน สาขาที่เจ็ดนะครับเนาะสาขาที่เจ็ดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ถนนร้อยเอ็ดโพนทองออกจากตัวเมืองสิไปแยกใบพัดโพนทองนะครับออกมาจากสี่แยกกกตมุ่งหน้าสิไปสี่แยกโพนทองใบพัดโพนทองหรือว่าสิไปทางอ่างเก็บน้ำธวัชบุรีไปทางเทศบาลบะอื้อบ่ไปทาง สนามบินครับผมร้านสิอยู่ก่อนถึงบายพาสร้านสิอยู่ไฟไฟแดงบ้านดงบ้านหน้าครับมันเป็นสามแยกเขาตรงมาจากทางในเมืองเนาะเขาเลี้ยวซ้ายออกไปสามแยกเดี๋ยวมันจะเป็นเชียงขวัญตรงไปจะเป็นสนามบินสิเป็นบายพาสโพนทองนะครับเนาะ พิมพ์ซื้อร้านค้นหาเลยครับพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่สาขาร้อยเอ็ดนะครับเนาะสาขาร้อยเอ็ดจะมีสามโซนเลยครับมีกลางแจ้งอยู่น้อยนึงแล้วก็มีในร่มแล้วก็มีห้องแอร์นะครับเนาะก็รองรับลูกค้าได้หลายเฮือนครับรองรับสำหรับความสำหรับการจัดการจัดงานนะครับเนาะ ในทุกๆสาขาก็ รับได้โอ้ เป็นร้อยครับร้อยขึ้นไปทุกร้านครับผมสิมีอุดรกับ ขอนแก่นสิสีใหญ่เนี่ยก็คือ สามารถรองรับได้ประมาณสามร้อยท่านครับผมมีอยู่ประมาณห้าสิบโต๊ะครับ ส่วนสาขา อุบล สาขาร่มเกล้าได้ประมาณหนึ่งร้อยท่านครับสาขา ร้อยเอ็ดกับสาขาพิษณุโลกเนี่ยก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยท่านนะครับ สาขา หนึ่งอำเภอหนองหานรับได้ประมาณห้าร้อยท่านเลยครับเรียนเชิญนะครับเด้อถ้าไปว่าท่านพบพ่อหาร้อยเจอหรอกว่า <laughs> มันเป็นอยู่สวนนะครับเนาะมันเป็นร้านขนาดใหญ่เลยเป็นสไตล์คาเฟ่นะครับบ้านทงบ้านหน้าครับผมใกล้สาขาใดก็เรียนเชิญสาขาหนึ่งครับพี่น้องท่านผู้ชมฝากตอนไว้แน่ครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้จังได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางเลยครับเด้อแล้วเรามาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม